ไลฟ์เลยละกันแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า ได้เห็นข้อความแล้วนะครับผมได้เห็น เรื่องราวแล้วกับ Behind the Scene นะครับผมก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าจริงๆเราไม่ได้มีเจตนา ที่ไม่ดีเรารู้สึกว่าคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่นานแล้วก่อนที่เราจะมาโพสต์ Twitter ที่เรา จะตระหนักในคำพูดแล้วก็ระวังคำพูดมากขึ้นนะครับผมเราก็อยากจะ ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ ไม่สบายใจนะครับผมก็ จริงๆอยากจะบอกว่าตอนนั้นน่ะเราก็มันเป็น คลิป behind the scene ที่นานมากแล้วแล้วตอนนั้นเราก็อินกับ character เฮียเหลียนด้วยแล้วเราก็มองว่า เรื่อง NC เป็นเรื่องแบบว่าธรรมชาติเราก็เลยแบบ ติดพูดสนุกนะครับผมแต่ตอนนี้เราก็ จะระวังในคำพูดตัวเองมากขึ้นนะครับผมระวังใน สิ่งที่ พูดอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า มันก็มีหลายคนแหละที่มีมุมมองแบบแตกต่างกันก็ ต้องระวังคำพูดตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ตระหนักมากขึ้นแล้วนะครับผมอยากจะแจ้งให้ทราบเพราะว่าจริงๆ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจแล้วเราคุยกับทางค่ายกับพี่ออฟอย่างเงี้ยเรารู้สึกอยากออกมาพูดเองมากกว่านะครับผมก็ มาแจ้งให้ทราบนะครับผมว่าตอนนี้ เราจะตระหนักมากขึ้นนะครับผม ระวังในคำพูดมากขึ้น พ่ออย่าคิดมาก คิดมากไหมคิด <laughs> คิดแต่ก็อย่างที่บอกแหละก็อยากจะบอกทุกคนนะครับผมว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ใช่แล้วก็ได้คุยกับน้องก็ให้กำลังใจกันแต่ตอนนี้